สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้ขอคุยกับนักวิเคราะห์การเมืองชื่อดัง รวมไปถึงท่านเป็นนักกฎหมายชื่อดังด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคล สวัสดีครับ อาจารย์ไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับ
คงต้องเรียนถามอาจารย์เรื่องของคุณทักษิณนะครับ วันนี้ก็โชว์พลังอีกแล้วครับ เข้าบ้านพิษณุโลก บอกว่าจะไปคุยเรื่องภาษีทำอะไรต่างๆนานาครับ อาจารย์ไพศาลมองการเดินเกมของคุณทักษิณชินวัตรในช่วงนี้ว่ายังไงบ้างอะครับ
คือก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านคือเป็นผู้เป็นกำลังสำคัญของรัฐบาลนะครับ ในทางสติปัญญาความคิดเห็นหรือ network หรือท่าทีเรื่องราวต่างๆเนี่ย ท่านย่อมมีส่วนเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยทั้งนั้นแหละและวิธีการต่างๆก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่คือความจริงนะครับ การปฏิเสธคุณทักษิณเนี่ยคือการที่เราไม่ยอมรับความจริงในบทบาทเหล่านี้ นี่คือบทบาทที่เป็นจริง คงเหลือว่าบทบาทเหล่านี้ มันเป็นประโยชน์ประโยชน์แก่ประเทศชาติหรือเป็นประโยชน์แก่ส่วนบุคคลเท่านั้นเองนะครับทีนี้วันนี้ก็มีข่าวว่าท่านเข้าบ้านพิโลกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แน่นอนแหละครับบ้านพิโลกนี่ก็เป็นที่ทำการของคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งก็มีสิทธิ์มีส่วนในการออกความคิดเห็นก็คงจะคุยกันนะเพราะบรรดาคณะที่ปรึกษาเนี่ยผมเชื่อว่า เป็นผู้ที่ยอมรับนับถือท่านนายกทักษิณทั้งนั้นนะแล้วก็เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นใช้สอยกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ แม้กระทั่งตัวประธานเนี่ย ก็หอบหิ้วกันมาน่าช้านานแล้วมันการไปบ้านพิษโลกนี่ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะก็จะได้ที่ปรึกษาทั้งหมดนี่จะได้หาข้อยุติทันทีว่าจะให้คำปรึกษาเรื่องอะไรกันและเรื่องสำคัญสำคัญนี่จะเอากันยังไง
อาจารย์ไพศาลครับ แต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาพูดประโยคนึงว่าประเทศไทยเนี่ยขาดเขาไม่ได้ คือเขาจะมาช่วยประเทศไทยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ปรากฏว่าสองปีที่ผ่านมาก็คุณทักษิณก็อยู่เบื้องหลังทั้งคุณเศรษฐาอยู่เบื้องหลังทั้งแพทองธาร แต่ปรากฏว่าผลงานมันไม่มีแล้วมันยังไงต่อฮะ คนก็เลยเลยไม่เชื่อมั่นในคุณทักษิณว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณเนี่ยเก่งจริงหรือเก่งไม่จริงหรือว่าราคาโม้เยอะอะครับ
คือผมคิดว่าความเก่งนั้นเก่งจริงนะครับถ้าเก่งไม่จริงเนี่ยยี่สิบปีมาเนี่ยจะควบคุมอำนาจอยู่ได้ยังไง ท่านพรรคเพื่อไทย ถูกยึดอำนาจไปแล้วตั้งสองครั้งนะครับมีทำมีใครมั่งที่กอบกู้รักษาไว้ได้ นี่ต้องยอมรับว่าเรื่องเก่งนี่ผมยอมรับว่าเก่งจริงๆและไม่มีใครทำได้อย่างนี้นะครับ และถึงวันนี้ผมยังเชื่อว่า ท่านยังสามารถกำกับควบคุมดูแลพรรคเพื่อไทยเนี่ย เหมือนฝ่ามือนะครับทุกอย่างอยู่ในฝ่ามือนั่นพูดถึงว่าความสามารถนะครับนี่คือความจริงที่ประจักษ์เราจะเราจะชอบหรือไม่ชอบคุณทักษิณก็แล้วแต่แต่นี่คือความจริง บางพรรคนะครับแค่ปฏิวัติทีเดียวนะหายท้องหงายท้องเลยอย่างเช่น พรรคอะไรของท่านชาติชายนะครับหงายท้องไปเลย แต่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยสองรอบแล้วนะครับแล้วก็ยังเลือกตั้งชนะทุกครั้ง จนทั้งบัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือต้องเริ่มต้องรับมีความสามารถ แต่ความสามารถนั้นมันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติมากน้อยเท่าใดเนี่ยก็อยู่กับการสร้างความยอมรับขึ้นในชาติบ้านเมือง ว่าได้สามารถสร้างความยอมรับนับถือได้มากเพียงใดนะครับถ้าสร้างความยอมรับนับถือได้มาก ก็จะได้รับการสนับสนุนมาก ถ้าไม่สามารถสร้างความยอมรับนับถือมากหรือเกิดการต่อต้านมากเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเพราะสภาพทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผลอันนี้นะครับซึ่งทุกคนประเมินเองได้ว่ามันเป็นยังไงผมไม่ต้องไปชี้นำชี้แนะหรอกนะครับ
คนเขาถามมาตั้งแต่ในสมัยยุคพรรคไทยรักไทยนะฮะอาจารย์ไพศาล ไทยรักไทยเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเลือกแต่คนที่ค่อนข้างจะมีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารประเทศในชุกในยุคไทยรักไทยหนึ่งจึงจะไม่มีผลงานที่ขับเคลื่อนและคนจดจำได้แต่มาจนถึงวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะในยุคของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งสองเนี่ยรัฐมนตรีนี่เรียกว่าเออมันมันมันไม่ได้เรื่องเลยอะฮะอาจารย์ไพศาลทีนี้เนี่ยคุณเวชอยากบอกว่าเขาจะแก้เกมยังไงอะฮะ
เรื่องคนนี้ก็สำคัญนะครับคือคนเราจะสำเร็จมากหรือมากไม่หรือน้อยเนี่ยอยู่ที่การใช้คน ก็ถึงบอกว่าคนที่ใช้คนนี่นะครับผู้นำที่ใช้คนเนี่ยมีห้าประเภท ประเภทหนึ่งโรยถ้วยห่วยแตกที่สุดก็คือใช้ลูกเมียถ้าใครใช้ลูกเมียเนี่ยถามว่าห่วยแตกแล้วนะครับเพราะอะไรลูกเมียเงินเดือนไม่ต้องให้ก็ได้ด่าว่าก็ได้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ดีขึ้นมาหน่อยก็คือใช้ญาติพี่น้องใช้ญาติโกโหติกาหมดอันนี้ก็ดูได้ว่าได้เงินเดือนจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่งขึ้นน้อยมั่งขึ้นน้อยก็ไม่ว่าอะไรกันไอ้นี่ห่วยลำดับสอง
ครับ
ลำดับสามดีขึ้นมาหน่อยคือใช้เพื่อนฝูงอันนี้ก็อยู่ในแวดวงก็ดีกว่าอันดับสองเล็กน้อยนะครับ คือยังอาศัยความคุ้นเคยอะไรเพื่อนฝูงที่รู้จักมักคุ้นกันมาไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องมีฝีไม้ลายมือมากเพื่อนฝูงก็ไหว้วานกันได้นะครับ ก็มันกินข้าวก็ได้เพื่อนฝูงเนี่ยไปไหนก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ดีที่ที่สาม อันที่สี่นะครับดีขึ้นมาเป็นเรื่องทั่วไปแหละคือสามารถใช้คน ใช้ใครก็ได้เป็นการทั่วไป สามารถใช้ใครๆก็ได้นะครับแต่นี่ก็ยังไม่ถึงชั้นยอด ชั้นยอดที่เขาบอกต้องใช้ปราชญ์ เพราะใครก็ตามที่ใช้ปราชญ์นั่นแหละเป็นผู้นำชั้นยอดใครบ้างในประวัติศาสตร์ไอ้ของไทยเราก็เท่าที่เห็นก็มีจอมพลสฤษดิ์คนหนึ่งแหละใช้นักปราชญ์นะครับใช้พระยาตกาลีนิพนธ์ใช้หลวงวิจิตรวาทการใช้นายป๋วยอึ้งภากรณ์แต่ในของจีนเนี่ยเขามีตัวอย่างนะครับเป็นเรื่องที่เป็นตำรับตำราเลย นะครับอย่างเช่นเล่าปังเนี่ยเล่าปังก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ กระจอกก็ง่อยเนี่ยแต่มาตั้งตนเป็นกษัตริย์เป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นได้ก็เพราะว่าได้ใช้ปราชญ์สามคน
ครับ
ก็คือใช้ฮั่นฮั่นสินเตียวเหลียงและก็เซียวเหอมาเป็นกำลังในการทำงาน หรือเล่าปีเนี่ยก็เป็นเชื้อพระวงศ์พเนจรทอเสือขายนะครับลำบากยากจน แต่พอได้ขงเบ้งออกจากเขางูลังขังมาช่วยเนี่ยก็เป็นจักรพรรดิได้อันนี้ก็เป็นก็เป็นบทเรียนที่มีมาช้านานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในถ้าเป็นในทางจีนเขาเนี่ย เขาแข่งขันกันในการที่แสวงหาปราชญ์มาใช้สอยนั่นเป็นเรื่องปกตินะครับอย่างในยุคสามก๊กเนี่ย สามก๊กทั้งเรื่องไปดูนะครับเป็นยุค แม้ว่าจะมีเรื่องอื่นมากมายก็ตามเถอะแต่เนื้อใหญ่ใจความเนี่ยเป็นการแข่งขันแสวงปราชญ์กันระหว่าง โจโฉเล่าปี่ซุนกวน ทั้งสามคนเนี่ยทั้งชีวิตนะครับแสวงหาแต่นักปราชญ์ยอดคนทั้งด้านทหารทั้งทั้งฝ่ายบู๊ฝ่ายบุญว่างั้นเถอะ ใครได้ปราชญ์มากกว่าก็เป็นกำลังมากขึ้นเท่านั้นและทั้งสามคนเนี่ยก็หาปราชญ์ทั้งนั้นเพราะจึงยันกันเป็นสามก๊กได้ท่านในจีนเนี่ยก็ถือว่าเขาแข่งขันกันนะใครเป็นผู้นำเนี่ยเขาแข่งขันกันในการที่แสวงหานักปราชญ์มาใช้สอย แต่ของเราเนี่ยเป็นเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่ผมไม่เห็นใครแสวงหานักปราชญ์มาใช้สอยเลยมีแต่แสวงหาพวกขี้ตีนขี้ข้าขี้มือที่รับปาก ใช่ครับนายใช่ครับผมทั้งนั้นน่ะซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกส้นมือส้นตีนมีแต่ความฉิบหายวายวอดไอ้คนพวกนี้แหละครับคือคนที่พระพุทธเจ้าเตือนว่าอย่าไปใช้สอยมันนะครับท่านเตือนว่ายังไง พระอาทิตย์และพระจันทร์อันมีฤทธิ์เนี่ยย่อมเศร้าหมองได้เพราะเมฆและหมอกชั้นใด ผู้นำทั้งหลายเนี่ยย่อมเศร้าหมองได้ด้วยคนแวดล้อมฉะนั้นฉะนั้นเพราะฉะนั้นใครจะมามีอำนาจในบ้านเมืองนะครับเขาจะเป็นอย่างไรเนี่ยให้ดูว่าเขาใช้ใครถ้าเขาใช้ปราชญ์เราก็วางใจได้แต่ถ้าใช้พวกส้นมือส้นตีนนะครับก็เป็นผู้นำส้นตีนนะครับไม่มีราคาหรอกครับเราก็ดูกันเอาเองแล้วกันใครเป็นใคร
อุ๊ย อย่างงี้กรณีที่คุณทักษิณใช้คุณภูมิธรรม ใช้คุณสุริยะ ใช้คุณสมศักดิ์นี้ คือปราชญ์หรือเปล่าครับ พี่ อาจารย์ไพศาล
ทุกคนต้องประเมินกันเองนะครับผมไปประเมินเดี๋ยวเขาฟ้องหมิ่นประมาทเอาอยู่อยู่ดีๆเดี๋ยวไม่ได้มานั่งสัมภาษณ์ดีๆก็ไม่ได้มานั่งมาสัมภาษณ์ต้องไปประกันตัวแล้วครับ
อาจารย์ อาจารย์ไพศาลมอง มอง มองให้หน่อยหนึ่งว่า วันนี้เนี่ย เอ่อ เรื่องทรัมป์ก่อน อยาก อยากให้อาจารย์ไพศาลวิเคราะห์ว่า ตกลงเนี่ยเราจะแก้เกมเรื่องทรัมป์ยังไงภาษีทรัมป์ฮะ มีคนพูดหลายคนแต่อยากฟังอาจารย์ไพศาลพูดเลยว่ามันจะยังไง จะทำได้ไหมฮะ
ก็แบบนี้เป็นโชคดีโชคร้ายของรัฐบาลก็ไม่รู้นะครับ มามีตำแหน่งขึ้นมาในช่วงนี้เป็นช่วงที่นายทรัมป์ชนะเลือกตั้งแล้วอาละวาดไปทั้งโลกอีตานี่แกไม่ได้อาละวาดประเทศใดประเทศหนึ่งนะแกอาละวาดทั้งโลกจนเดี๋ยวนี้เขาหาว่าแกเป็นคนเสียสติแห่งโลกไปแล้วนะครับเพราะวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรก็ทะเลาะคนไปทั้งโลก จนกระทั่งเวลานี้คนที่เดือดร้อนที่สุดใครรู้ไหมครับ คนอเมริกันครับเดือดร้อนเดินขบวนประท้วงกันเป็นล้านๆคนเนี่ยตอนนี้ทุกบ้านทุกเมืองแม้กระทั่งผู้พิพากษาตุลาการข้าราชการก็พลอยเดือดร้อนเพราะตาตั้มหมด
อ๋อ
แกสร้างเรื่องสร้างราวไม่เว้นแต่แต่ละวัน แม้กระทั่งที่ปรึกษาที่หอบหิ้วกันมาคือนายอีลอนมัสก์นะครับตอนนี้ก็ไผผีไม่เผางอไม่เหยียบกันแล้วนะครับ ถึงขนาดว่าจะไปตั้งพรรคสู้กันแล้วนะครับเนี่ยนี่ตาตั้มแล้วตาตั้มเนี่ยแกก็อาละวาดตัวไปตับทั่วโลกนะครับ เทียบไปขึ้นภาษีเขาด่าไปหมดแล้วขู่เขาตะพึดตะพือแกเป็นนักแกเป็นสงสัยแกเป็นนักเล่นเพนะครับแต่เนี่ย คือบลัฟเข้าไปเรื่อย
อือฮึ
เกทับรับแหลกไปเรื่อยตาตั้มนี่นะครับ ไปเกทับกับจีนกันไหมครับไปขึ้นภาษีจีนขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมาจีนเท่าไหร่จีนสวนกลับไปเรื่อย
อือฮึ
จนในสุดไปขึ้นภาษีจีนถึง สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้มีที่ไหนบ้างที่เขาทำอย่างนี้ครับมีแต่คนเสียสติใช่ไหมครับ จีนเขาก็สู้แต่เขาไม่ได้ขึ้นถึงสองร้อยห้าสิบหกหรอกเพราะเขากลัวว่าทั่วโลกจะหาเขาบ้าตามนายตั้มเขาเลยขึ้นแค่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่เขาออกมาตรการในการห้ามส่งออกข้าวของบางอย่างเช่น rare earth หรือแร่หายากนะครับในสุดนายตั้มทนไม่ไหวครับ เพราะถูกบีบจากในประเทศไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปขอเจรจากับจีนวันนี้ พอจีนเจรจาไม่ทันไรนะครับก็ลดภาษีให้จีนตอนนี้นะครับ ก็เก็บไม่มากแล้วกับจีนตอนนี้ อ้าวไม่ทันไรก็อาละวาดอีกแล้ว ตอนนี้นะครับแจก มีหนังสือไปแจ้งว่าจะเก็บภาษีประเทศนั้นประเทศนี้เท่านี้ และที่สำคัญเนี่ยออกมาตรการมาอีกสองข้อเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมเรียกมาตรการเอาก้อนหินฟาดกระบาลตัวเองอ่ะ ถ้าอย่างนี้คนดีๆใครก็จะทำนะครับ ไอ้ไอ้มาตรการสองอันนี้ที่ผมถือว่าเป็นมาตรการยกก้อนหินฟาดกระบาลนายตั้มเองนี่คืออะไร
อือฮึ
มาตรการที่หนึ่ง
คืออะไรคะ?
คือประกาศขึ้นภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ประเทศในกลุ่มบริก ประเทศในกลุ่มบริกมีใครบ้างครับ มีจีนมีรัสเซียมีอินเดียมีบราซิลมีเซาท์แอฟริกาและตอนนี้มีประเทศอื่นรวมทั้งไทยด้วยเข้าไปเป็นสมาชิกนะครับนี่ตาตั้มประกาศว่าจะขึ้นภาษีประเทศในกลุ่มบริก
มีจีน
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถามหน่อยนะครับแค่ขึ้นกับ ก็หมายความรวมกับจีนด้วยใช่ไหมครับแล้วบริกนี่เป็นพวกไหนล่ะครับเป็นพวกที่หนึ่งมีประชากรค่อนโลกมากกว่าสหรัฐหลายเท่านะครับและมีมวลรวมเศรษฐกิจเนี่ย มากที่สุดในโลก ที่ตาตั้มบอกเศรษฐกิจอเมริกาใหญ่สุดในโลกเนี่ยถ้าเทียบกับบริกนะครับ เท่ากับหัวแม่โป้งกับเท่ากับหัวแม่เท้ากับนิ้วก้อยนะครับอันห่างกันมากเพราะนายตั้มเวลานี้เนี่ย แกอาการดีหรือเปล่าผมไม่รู้นะหรือฟั่นเฟือนก็ไม่รู้นะเสียสติไปแล้วเรื่องไงไม่รู้ ก็ไปขึ้นภาษีกับจีนแค่สองร้อยห้าสิบหกในสุดก็สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในสุดต้องไปง้อคืนดีกับเขาจนทั้งเดี๋ยวนี้ก็ลดลงมาหมดแล้วแล้วตอนนี้จะมาขึ้นภาษีสามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เสียมันสติดีหรือเปล่าครับเนี่ยภาษีสามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จีนเนี่ยคุณหวดกันมาแล้วขึ้นได้สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ถอยกรูด แล้วจะมาขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นไปได้ยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะครับว่ากลุ่มบิ๊กเนี่ยเขาไม่สนใจใยดีหรอกแกขึ้นมาร้อยหนึ่งฉันขึ้นแกร้อยแกขึ้นมาร้อยฉันขึ้นแกร้อยแกขึ้นมาสามร้อยฉันขึ้นแกสามร้อยแล้วฉันเลิกค้าขายกับแกด้วย แล้วใครจะเจ๊งก่อนกันครับ อเมริกาเจ๊ง คอยดูนะครับนี่คือมาตรการที่ว่าเอาก้อนหินฟาดกระบาลตัวเองก้อนที่หนึ่งนะครับที่มีแต่คนเสียสติเท่านั้นจึงจะทำได้และนายตั้มก็ทำเรื่องนี้แล้วนี่เรื่องที่หนึ่ง มาตรการที่สองคืออะไร ออกมาตรการว่าใครซื้อน้ำมัน จากรัสเซียและอิหร่านเนี่ยจะเก็บภาษีสามร้อยเปอร์เซ็นต์
วู
แล้วถามว่าในโลกทุกวันนี้นะครับอเมริกาคว่ำบาตรมาเนี่ยไม่ให้ซื้อไม่ให้ทั่วโลกเนี่ยไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียและอิหร่านแล้วถามว่าเป็นยังไงได้ผลไหม รัสเซียยังทำสงครามและขายน้ำมันกำไรกำไรมหาศาลอยู่จนทุกวันเนี่ย จนรายได้ในการขายน้ำมันนะครับอันดับหนึ่งของรัสเซีย อิหร่านก็เหมือนกันนะครับไปคว่ำบาตรเรื่องน้ำมันเข้ามาตั้งนานเนกาเลตั้งห้าสิบปีแล้วแล้วเป็นยังไง ยิ่งคว่ำบาตรมากไปอิหร่านยิ่งรวยเอารวยเอานี่สั่งซื้อ อ่า เจ ยี่สิบตั้งสี่สิบลำหรือว่าร้อยลำนะครับสั่งซื้ออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมด นั่นก็หมายความว่า <coughs> มาตรการคว่ำบาตร การซื้อน้ำมันนี่นะครับ ไม่ได้ผล อย่างน้อยก็มีหลายชาติที่ไม่ฟังสหรัฐเช่นจีน จีนนี่สหรัฐคว่ำบาตรมาตั้งนานทั้งรัสเซียทั้งอิหร่านนะจีนก็ซื้ออย่างเดียวซื้อเจ้าใหญ่ด้วยนะครับ ประเทศที่สองคืออินเดีย อินเดียก็ซื้อน้ำมันทั้งจากรัสเซียและจากอิหร่านเจ้าใหญ่ด้วยซื้อแล้วไปใครซื้อแล้วไปขายพวกยุโรปนั่นแหละครับ พวกยุโรปที่ถูกคว่ำบาตรไม่ซื้อจากอิหร่านรัสเซียนั่นแหละต้องมาซื้อจากอินเดียเพราะไม่ซื้อจากน้ำมันมีน้ำมันใช้ก็ต้องมาซื้อจากอินเดียอินเดียก็เอากำไรสบายแฮไปสิครับเพราะวันนี้ยิ่งคว่ำบาตรเท่าไหร่นะครับประเทศที่รวยคือรัสเซียรวย ก็ยิ่งขายใหญ่เลย จีนรวย แล้วถัดมาใครรวยอีกก็อิหร่านรวย อินเดียรวย
อืม
และคนที่ชิบหายคือคือประเทศเพื่อนของอเมริกันทั้งนั้นประเทศยุโรปนะครับที่ถูกคว่ำบาตรไม่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียโดยตรงเนี่ยก็ต้องมาซื้อจากอินเดียต้องมาซื้อจากจีนก็ถูกรัสเซียบวกจีนบวกเอาใช่ไหมครับเพราะยิ่งคว่ำบาตรเท่าไหร่เนี่ยประเทศที่ชิบหายคือประเทศที่เป็นเพื่อนกับอเมริกาทั้งนั้น
ยุโรป ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ก็เป็นมาตรการที่สองถือที่ถือได้ว่าเป็นการยกก้อนหินฟาดกระบาลตัวเองนะครับทีนี้ตาตั้มวันนี้เนี่ยแกยกก้อนหินก้อนใหญ่สองก้อนฟาดกระบาลตัวเองเนี่ยแล้วมันจะไปไหวเหรอครับแบบนี้ไม่ไหวหรอกครับ
ครับ
ทีนี้สำหรับประเทศไทยเนี่ย ตาตั้มเนี่ยกำเริบเสบสารมากนะครับ มีหนังสือมาสองสองฉบับในลักษณะข่มขู่จะเรียกเก็บภาษีเพิ่มอีกถ้าไทยตอบโต้ คือเรียกมีหนังสือมาจะเรียกเก็บภาษีจากไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยื่นไปที่รัฐบาลนั่นเป็นเรื่องปกตินะครับ อันที่สองยื่นไปที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนี้เป็นเรื่องการกระทำที่ไม่บังควร ต้องถือว่านายตั้มเนี่ยเป็นผู้นำสหรัฐคนเดียวนับตั้งแต่มีการสร้างไมตรีกันมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่กับทรูแมนนะครับ
นั่นน่ะสิครับ
ต้องถือว่านายตั้มคนเดียวเป็นผู้ที่ละเมิดทางไมตรีระหว่างไทยสหรัฐก็รู้ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรือว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพระองค์ท่านไม่ทรงเกี่ยวข้องในการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาล และทรงเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้แล้วตาตั้มอยู่ดีเรื่องอะไรไม่อะไรของคุณล่ะครับคุณต้องมีหนังสือไปถึงรับถึงพระองค์ท่านในลักษณะข่มขู่จะเรียกเก็บภาษีเพิ่มถ้าไทยตอบโต้อันนี้นายตั้มบ้าไปแล้วนะครับผมจึงต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ เราต้องประท้วงเราต้องประณามตาตั้มว่าคุณทำการไม่บังควรกระทำการอันเป็นหลู่พระเกียรติทีนี้คนบางพวกเลยครับหมั่นไส้รัฐบาล แทนที่จะลุมกันด่าตาตั้มนะครับ กลับอ้างเรื่องนี้ครับมาด่ารัฐบาล อันนี้ไม่เข้าท่าทำให้เขาหัวเราะเยาะเย้ยหยันเปล่าๆนะครับถ้าคนจงรักภักดีจริงต้องถือชาติถือพระมหากษัตริย์เป็นตัวตั้งก่อน
อืม ครับ
วันนี้เมื่อตาตั้มทำการหลู่พระเกียรติต้องไปด่าตาตั้มก่อนนะครับ ไม่ใช่ยกเรื่องนี้มาอ้างเป็นเหตุด่ารัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลเขาไม่ได้เกี่ยว คนที่ยื่นหนังสือไปคือตาตั้มเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องท่าทีให้ดีนะครับว่านี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำและที่ตาตั้มก็ขู่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ถามว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงคืออะไร
คืออะไรครับ?
เนี่ยวันนี้ดรสุวินัยนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านเป็นนักวิชาการท่านก็มาแฉแล้วนะครับว่า วัตถุประสงค์แท้จริงของตาตั้มที่ข่มเหงประเทศไทยเรื่องภาษีอากรเนี่ยไม่ใช่เพื่อการเจรจาต่อรองทางการค้า แต่เพื่อจะใช้สิทธิ์มาตั้งฐานทัพในประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเป็นแหล่งล่อขีเป็นรอบเป็นสนามรบให้เป็นแหล่งล่อขีปนาวุธนะครับ
อืม
เพราะตาตั้มยกถ้ามายกกองทัพมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยเมื่อใดแล้วนะครับ เมื่อนั้นแหละครับประเทศไทยก็จะตกเป็นเป้าหมายที่จะถูกถล่มกลับใช่ไหมครับเพราะถ้าตั้งฐานทัพมีขีปนาวุธยิงจากประเทศไทยไปที่รัสเซียก็ดี ยิงไปที่เกาหลีเหนือก็ดียิงไปที่อิหร่านก็ดียิงไปที่จีนก็ดี ยิงไปที่ไหนๆก็ดีมีหรือเขาจะปล่อยให้ฐานยิงเนี่ยอยู่เป็นสุขสบายเขาต้องยิงถล่มมาที่ฐานทัพใช่ไหมครับและประเทศไทยเราอยู่สุขสบายปีใหม่ได้ฉลองปีใหม่เมาเหล้ากันทั้งคืน ตรุษจีนก็ฉลองตรุษจีนตรุษแขกก็ฉลองตรุษแขกสงกรานต์ก็สาดน้ำกันทั้งเมืองมีเทศกาลวันหยุดแล้วก็ฉลองกันใหญ่จะมีโอกาสอย่างนั้นอีกไหมล่ะครับ ถ้าเราเอามาให้เขามาตั้งฐานทัพเนี่ยเราก็จะกลายเป็นสนามรบเนี่ยดรวิสุสุวินัยแกให้มาแฉอย่างนี้นะครับซึ่งก็น่าคิดน่าฟังนะครับเพราะประเทศไทยระบบเศรษฐกิจค้าขายกับสหรัฐก็ไม่มากและเรามีมิตรไมตรีกันมากมายนะครับทำไมคุณทำกับประเทศไทยอย่างนี้มีวัตถุประสงค์อะไรที่ซ่อนเร้น ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ก็มาบังคับไปแล้วนะครับ บังคับให้ไทยเข้าเป็นประภาคีอินโดแปซิฟิกที่ถือจีนเป็นภัยคุกคามที่ต้องต่อต้าน กำราบปราบปรามแม้กระทั่งต้องทำสงครามกัน และก็เอาให้ไทยเนี่ยไปเป็น กองกำลังผสมอาเซียนที่จะทำสงครามกับจีนเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับประเทศที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยคืออินโด ประเทศอินโดจีนทั้งหมดก็ดีพม่าก็ดีนะครับเขาก็ตกใจดีครับเพราะถ้าไทยจะร่วมกับสหรัฐรบกับจีนเนี่ยมันต้องไปผ่านดินแดนของเขา ประเทศไทยจะบุกจีนทางด้านเหนือเนี่ยก็ต้องผ่านพม่าถูกไหมครับผ่านลาวผ่านเขมรไป หรือกระทบกับเวียดนามด้วยเพราะสี่ประเทศนี้เขาก็เลยไม่สบายใจเขาเลยต้องไปจับมือกับรัสเซียจับมือกับจีนจับมือกับอิหร่านจับมือเกาหลีเหนือแน่นแฟ้นขึ้น เผื่อว่าไทยจะทรยศต่อมิตรนะครับ ยอมให้เขาเป็นฐานทัพยอมให้เขาเข้ามาเป็นกองกำลังลุกลานประเทศเหล่านี้เขาก็จะได้อาศัยประเทศจีนอาศัยรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือเนี่ยมาป้องกันประเทศเขาเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยจึงเกิดความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านโดยทั่วไปไม่สังเกตเลยครับว่าอยู่ดีไม่ว่าดีเราต้องทะเลาะเบาะแว้งกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าด้านพม่า ลาวกัมพูชาเวียดนามนะครับเราก็ต้องทะเลาะเขาหมดเพราะอะไรอันนี้พื้นฐานที่สุด ก็เพราะเราไปเข้าเป็นภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่ถือว่าจีนเป็นภัยคุกคามที่จะต้องทำสงครามแก่กัน เมื่อจะทำสงครามกับจีนเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับประเทศเหล่านี้เขาต้องระมัดระวังป้องกันตัวนี่คือปฐมเหตุแห่งความฉิบหายของประเทศไทยนะครับ และตอนนี้เนี่ย
ครับ
ที่ทรัมป์เขาต้องการหนักหนาเนี่ยเมื่อเราเป็นภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะมาตั้งฐานทัพในประเทศไทย เขาจะมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยนะครับส่งขีปนาวุธไปถล่มประเทศจีนส่งขีปนาวุธถล่มไปถึงรัสเซียถึงเกาหลีเหนือหรือแม้ถล่มไปยังอิหร่านเนี่ยมันก็ง่ายได้สะดวกได้สบายมากนะครับการขนส่งลำเลียงก็ดีทุกอย่างก็พร้อมทหารมาอยู่ที่นี่ก็สุขสบายดีเพราะนี่คือเป้าหมายนะที่เขาถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยเพราะเมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องคิดแล้วนะครับเราจะทำยังไง เพราะถ้าอันนี้คือเป้าหมายที่แท้จริงคุณไปเจรจาอย่างอื่นไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกครับเหลือว่าจะระมัดระวังป้องกันไม่ให้ประเทศไทยเป็นฐานทัพเขาได้ยังไงถึงวันนี้นะครับประเทศไทยเราก็เป็นที่หวาดระแวงของเพื่อนบ้านอยู่แล้วเพราะอะไร เราไปให้สิงคโปร์นะครับมาเช่าแผ่นดินประเทศไทย ให้เป็นที่จอด เครื่องบินรบให้เป็นที่ฝึกบินของเครื่องบินรบ สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กนิดเดียวแต่ซื้อเครื่องบินรบขนาด เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบหก เป็นร้อยร้อยลำนะครับ ซื้อแล้วไม่มีที่จอดไม่มีที่บินเพราะบินขึ้นไปก็เจอประเทศนั้นเลยขอมาเช่าแผ่นดินประเทศไทย เอาเป็นที่จอดเครื่องบินรบ แล้วก็ขอสิทธิ์ในการฝึกบินเพราะประเทศไทยนะครับ พุงไส้ไตตรงไหนตรงไหนบ้างเนี่ย เมื่อเขาขึ้นบินทั้งวันทั้งคืนเขาก็รู้หมดแหละครับถ้าแก้ผ้าให้สิงคโปร์ดูหมดแล้วนี่ไทยกับสิงคโปร์นี่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกครับแต่ใครล่ะครับที่เขาจะเชื่อว่า วันหนึ่งเครื่องนักบินสิงคโปร์เนี่ยจะไม่ใช่นักบินยุโรปหรือไม่ใช่นักบินอเมริกันเพราะสิงคโปร์ใครๆก็รู้นะครับว่าเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กับประเทศนาโต้สนิทแน่นแฟ้นยังไงมันจึงเกิดความไม่สบายใจเพราะเครื่องบินสิงคโปร์บินว่อนอยู่ในเมืองไทยมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดรวมทั้งจีนรัสเซียเนี่ยเขาก็ผวาเขาก็เตรียมมาตรการป้องกัน ว่าประเทศไทยเราจึงตกเป็นเป้าหมายต้องระวังให้ดีนะครับคือเราไม่ได้สร้างความไว้วางใจให้กับเพื่อนบ้านเลยเราสร้างความระหวาดระแวงสร้างความหวาดกลัว และสร้างความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาเองแล้วจะทำยังไง ผมไม่เห็นมีใครพูดถึงเรื่องนี้และจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นี่คือต้นเหตุของปัญหาความขัดแย้ง ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านและระหว่างประเทศไทยกับประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆในโลกด้วยนะครับถ้าเราไม่แก้ตรงนี้ให้ราบรื่นนะครับ เราก็จะฉิบหายล่ำไป
ครับ อา อาจารย์ไพศาลคิดว่าเราจะรอดจากการ จากการที่อเมริกาจะบีบมาตั้งฐานทัพ รัฐบาลของคุณแพทองธารหรือคุณทักษิณเนี่ย เขาจะเอออกับอเมริกาไหมฮะ หรือว่าเขาจะชิ่งหลบหนีได้
ผมเชื่อว่าถ้าอ่านจากความคิดคุณทักษิณนะครับคุณทักษิณไม่ยอมให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพแน่นอนไอ้เรื่องอื่นใครจะด่าจะว่าแกก็แล้วแต่เถอะแต่เรื่องนี้ผมมั่นใจ เพราะความคิดของแกเนี่ยแกไม่ต้องการให้ใครมาครอบงำประเทศไทยเหมือนกัน ไม่เห็นหรอครับครั้งหนึ่งเนี่ยแกคิดจะสร้างอะไรนะสกุลเงินอะไรแข่งกับดอลลาร์เนี่ยจึงถูกสหรัฐทุบไปทีแล้วจำได้ไหมครับ นั่นหมายความว่าแกทำหลายอย่างเนี่ยแกไม่ได้คิดเกรงมหาอำนาจแกคิดถึงประโยชน์ของบ้านเมืองเราเป็นหลักเหมือนกันและเพราะเป็นอย่างนี้แกก็เลยถูกเขาอัดมาตลอดเวลา เพราะในเรื่องที่จะให้อเมริกาตั้งฐานทัพนะครับผมคิดว่าถ้าอ่านความคิดคุณทักษิณเนี่ยแกไม่เอาแน่ ไม่ต้องมากนะครับให้ดูไปเลยครับว่าเขาจะหาทางคลี่คลาย ไอ้ข้อตกลงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกยังไง จะหาทางคลี่คลายปฏิญญาสัญญายังไงจะหาทางคลี่คลายไอ้บรรดาข้อตกลงเสียหายเสียเปรียบสารพัด ที่ไปทำไว้ยุคก่อนหน้านี้จะยังไงนี่ก็เป็นภารกิจนะครับซึ่งผมเชื่อว่าคุณทักษิณก็ต้องคิดแก้ไข
โอเคครับ เออ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ